ำดูความแรงของน้ำ โอ้ โหน่ากลัวเนี่ย ดูดิ เป็นพวกปลาสร้อยปลาอะไรเงี้ยเนาะ ปลาเล็กๆเนาะ แต่ผมไปตรงไหนวะเดี๋ยว เขาได้ปลา ปลาใหญ่เลยอะ ปลาตะเพียน
โอ้โห ทางนี้ไม่ค่อยมีป่า
ปลาตะ เออปลาตะเพียนปลาอะไรนะปลาเนื้ออ่อนอะปลาแดงปลาอะไรนะเขาได้กันนะ เขาได้กันเยอะเลยทางนู้นอะ ลืมชื่อไปแล้วพี่โลกเรานี่แหละ เขาได้กันเนี่ยยังผมว่าจะเข้าไปอยู่เนี่ย